Ruda tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona.
เอาละฮะกลับเข้าสู่ Adrenaline คนติดมัน X
ครับผม
นะในเทศกาลปีใหม่แบบนี้
เฮ้ย ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเกมแรกกันเนี่ย
เราต้องทำอะไรกันก่อน
น้องๆยังไม่รู้จักชื่อกันเลย
โอ๊ยไม่ใช่ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรลูกตาลอันนี้ชื่ออะไรครับ
ถามเขาสิ
โอ้ยนี่ของหวานกันเลย
ดูของผมของคุณฝั่งหวานของผม
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
วีรภาพ
วีค่ะ
นี่เรียนจบกรุงเทพคริสเตียนป่ะครับ
นั่นโรงเรียนชายล้วน
อ๋อเหรอ
ชื่ออะไรครับ
เฮ้ย
กุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บเลย
กึบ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  เฮ้ยสีแดงสู้ป่ะ เฮ้ย
สีเขียว วีสู้ไหม ดีมาก
เราไปดูไก่ยีกาเกมแรกกันก่อนครับผมว่าเราจะเล่นอะไรกัน
กติกาเกมที่ 1 สีสันวันปีใหม่ ทั้งสองทีมจะต้องเลือกตัวอักษรจากในบอร์ดโฟมที่มี 2 ชุด ชุดแรกคือ Happy New Year และชุดที่ 2 คือ Adrenaline Home ซึ่งแต่ละทีมจะต้องช่วยกันหาตัวอักษรและนำขึ้นมาแปะให้ได้เร็วที่สุด ทีมไหนทำเวลาเร็วที่สุด รับไปทันที 3 และ 1 คะแนน
เกมนี้ชื่อว่าเกมผู้ชายใช้ปากผู้หญิงใช้มือนะจ๊ะถนัดใช้อะไรนะปกติ อ่ะไปฉุบใครเริ่มก่อน
Happy New Year ครับผม เราตามคอนเซ็ปต์
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้โหเหมือน ชาวบ้านอยู่เลย
นี่ไงนี่ไงไปเร็ว
เฮ้ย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 
ไปดิ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
คนหรือ ก็เนี่ย
แล้ว โอ้ยก็จะบุก
น้องทีมหนึ่งเขาตกภาษาอังกฤษเขาสะกดไม่ได้ด้วยอ่ะ
เออติดไปก่อนเถอะ โอ้ยมันยากจังอะ
เร็วเร็วคุณอย่าช้า เร็ว อุ้ย
โอ้ย
ผีหลอกจับมือหนู
โอ้ยมึงนี่ เร็วเร็วรีบติดเร็ว เอ
เฮ้
๊
นี่คนหรือเห็บหมาเนี่ย
ผมทุ่มเทในการทำให้ทีมชนะ
Ruda tańczy jak szalona.
เร็วค่ะ นี่คือตัวอะไรฮะ
Wracam do domu po ciężkiej nocy. Byłem u Rudej, kocham
โอ้ยติดนานนานแล้วน่ะ
ถือไปก่อนถือไปก่อน
Tego nie wiem, czy byłem z nią w piekle, a może w niebie. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę
เร็วเร็ว
อุ้ยเจอแล้
นั่นมือน้องเขา
ว เหลือตัวอะไรนะดี
เออ
นี่น้องติดจนพี่งงหมดแล้วนะ
ไม่ได้น้องเอามือส่งเข้าไป ไม่ได้ นี่ขี้โกงแล้ว
นี่ทีมกูขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อีมี3ตัวนะ
Więcej, ale nawet nie marzyłem o takiej.
อาหารครบแล้วยังไม่ครบ
Zamykam oczy i widzę jej
ไม่มีคนที่เก่งภาษาอังกฤษกว่านี้ใช่ไหมคะ
Ruda tańczy jak
เฮ้ เฮ้
Ruda okazała się być blondyną, gdy rozjaśniłem pokój swoją peleryną, lecz z tamtej nocy niczego nie żałuję.
ทีมใครจะเร็วกว่ากันในเกมแรกทีมรีซอร์คุณก่อน
ได้ครับผม เวลาของผมครับ เวลารีซอร์ครับ 3 นาที 46 วิเฮ
3 นาที 46 วิ
้
ทีมผมครับ
3 นาที 16 วินาที
เฮ้ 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 คะแนนนะฮะทีมผมชนะได้3คะแนนส่วนทีมรีซอร์แพ้ได้1คะแนน
โอเคครับไปเกมต่อไปเลย
เดี๋ยวไปดูกติกาเกมต่อไปครับว่าเกมที่2จะเป็นยังไง
กติกาเกมที่ 2 เค้กปีใหม่ไม่ใช้มือ ทั้งสองทีมจะต้องแต่งหน้าเค้กในแบบที่ตัวเองเลือก และจะต้องแต่งหน้าเค้กให้ได้เหมือนที่สุด แต่มีข้อแม้ว่าห้ามใช้มือในการทำซึ่งรายการให้ใช้มือได้แค่การบีบครีมเท่านั้น ทีมไหนแต่งหน้าเค้กได้เหมือนกับภาพตัวอย่างที่สุดรับไปเลย3 และ 1 คะแนน
ปกติเคยแต่งหน้าเค้กกันไหมสาวๆครับ
ปกติแล้วแต่งหน้ากันมาเนี่ยแต่งหน้ากันมา
คุณใช้ศอกอะไรก็ได้นะ
ใช้ศอก
เลือกหน้าเค้กกันก่อน มันจะมีให้เลือกว่าคุณจะต้องแต่งแบบไหน
โอเค ได้มา
Teraz tego nie wiem.
แบบที่หนึ่งครับแบบที่หนึ่ง
เขียว2ครับแดง 1
เอ้ เฮ้ยโยโฮ
เรื่องการวางลูกเชอรี่นี่พี่เก่งมาก
เอ้ เอ้
มาดูกันครับว่าฝีมือในการแต่งหน้าเค้กในแบบ Adrenaline ของทีมในท็อปจะสวยงามขนาดไหนเมื่อต้องได้แบบเค้กที่ค่อนข้างยากแบบนี้แถมยังใช้มือไม่ได้อีกด้วย
ไป
พี่ว่ามันจะช้าหรือเปล่าล่ะ
อ่ะพี่ทำ ต้องกินไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
เฮ้ย ทำเองกินเองด้วยนะ
เออ
เอาทำเองกินเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
Zamykam oczy i widzę jej
เร็วค่ะ
ไม่แล้วมึงทำอะไรคะน่ะ
เชียร์ค่ะ
ทีมเดียวกับมึงไม่ใช่เหรอ
Ruda tańczy jak szalona,
เดี๋ยวหมุนหมุนหมุน
To jest ona, rudą
เอาศอกปาดศอกปาด เออสวยว่ะโอ้โหเนียนดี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 มาก
นี่อย่าใช้อย่างนั้นดิ
วีค่ะมึงกระแทกหัวค่ะ
3 นาทีแล้ว
ใช้ได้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 
อะไรหมดแล้วนะ
Ruda okazała się być blondyną.
กินกินเลย1 2 3ปากกูน่าเกลียดน่าเกลียด
คือไม่ได้ครับ
Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona.
กุ๊บกิ๊บทุ่มเทมากเลย แล้วเดี๋ยวก็จะล้างไม่ออก
Są wspaniałe. Ruda tańczy.
โอเคไหม โอเคครับผม
เอ้ย
เฮ้
เห็นฝีมือและความสะอาดในการทำเค้กของทีมในท็อปแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าใครจะกล้ารับประทานต่อละครับเนี่ยมาเล่นขนมาหมดทั้งศอกทั้งปากและยังมาปิดท้ายด้วยการใช้ลิ้นกวาดครีมเค้กอีกโอ้แม่เจ้าสุดยอดแห่งความอร่อยจริงๆ
เวลาเดินนะครับผม
อย่าทำแบบนี้สิ
เป็นหรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ย
โอเค
เขาไม่ได้ชี้มือนะมือเขาหมดเลย เธอมานั่งหมุนอยู่เนี่ยแล้วเตรียมมันอื่นซิ
เออ
หนูรอข้าวมันนี่ไง
น่าพอแล้วล่ะ
นี่เขาบอกเขารอบีบ
Domu po ciężkiej nocy
โอ้เบี้ยวค่ะมีเบี้ยวค่ะ
ขอบเฮ้ยขอบ
มีเบี้ยวค่ะ
Teraz tego nie wiem.
ด้านบนไม่เท่าไหร่นะด้านข้างเริ่มมั่วแล้วค่ะด้านข้างด้านล่างอะค่ะ โอ้
น้องๆดูนะฮะ โอ๊ย
เค้กที่นี่ได้ตั้งลูกน้ำไหมคะถ้าเบี้ยวขนาดนี้
พอ โอ้ยแล้วทำไมเอียงอย่างนั้นล่ะคะ อีก เอียงอีกเออ โอเคพอเฮ้ยสวยงาม พอเลยพอเลย เยี่ยมมากเลย
โอ้โห ทีเด็ดจริงๆครับทีมรีซอร์เนี่ย โดยเฉพาะการตกแต่งขอบเค้กด้วยลิ้นแหมพอๆกันในท็อปเลยนะครับ แต่ที่เด็ดสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่การเทครีมบลูเบอรี่ให้ลงเค้กนี่นะครับ มาให้น้องเนยนมคาบถ้วยด้วยปากลักเขย่าตัวน้อยอีกที มาสั่นไปทั้งรายการกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าบรรดาคณะกรรมการที่อยู่ในงานจะเลือกให้เค้กของใครชนะใจกรรมการที่สุดไปดูกันเลย
ก็ถือว่าทั้งสองทีมมีศิลปะที่
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมมากๆใช่ไหมฮะ
คุณใช้คำได้ถูกต้องมาก ไม่มีความสะอาดเลยฮะ
เขาห้ามใช้มือคุณทำไงฮะ
ทำอย่างนี้ครับผม
ต้องไม่ใช่มือเลย
ไม่ใช่มือครับ
เป็น
ข้อมือ
มาตัดสินดีกว่า
ครับ ดูที่มือนะ ฮึบ ฮึบ
หนึ่ง
3
สอง
3
สาม
3
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
มึงวัดจากอะไรมึงบอกกูเลยมึงวัดจากอะไร
พูดกับกรรมการดีครับ
มึงวัดจากอะไรครับกรรมการครับหน้าลงไปทั่วๆก็ใช่ไง
ของกูเหมือนตรงไหน ไอ้ของกูไม่เหมือนตรงไหน
เหมือนตรงไหนเนี่ยไม่ได้เหมือนเลย
กินเค้กดีกว่าจ้ะ
จริงครับ
กินเค้กมา
ที่พี่ทำไว้เมื่อกี้อ่ะ
อร่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ผ่านไป2เกมแล้วตอนนี้ให้น้องๆเข้าไปล้างเนื้อล้างตัว
ครับผม ถูกต้อง
ช่วงบุญรวมสัปดาห์นี้ใน
ครับ
เนื่องในวันปีใหม่
ทำไมครับมีอะไร
ผมจัดอันดับรองเท้าที่เป็น top hit
สุด ยอดในรอบปี
ใช่นะฮะ
กี่อันดับพี่กี่อันดับ
5อันดับ
5อันดับสุดยอดรอบปี
เดี๋ยวไปดูเป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหนนะฮะรับรองว่าเจ็บแน่นอนไปดูกับช่วงของบูทรูม
ครับผม บูทรูม
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Boot Room วันนี้มาแบบฟรุ้งฟริ้งกันสักนิดนึงนะฮะ ในรอบปีที่ผ่านมาครับ เราก็คงจะได้เห็นรองเท้าต่างๆ แบรนด์หลากหลายสีสัน วันนี้ผมก็เลยมีความพิเศษมาฝากคุณผู้ชมกับ 5 อันดับรองเท้าที่สุดยอดที่สุดในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ฮะ Mizuno Morelia Neo นะครับ แบรนด์จากญี่ปุ่น พรีเซนเตอร์ก็เป็นพวกเจ้าฮักนั่นแหละฮะ เจ้าตัวนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะมากในบ้านเรา และเป็นอีกหนึ่งรองเท้าสายพันธุ์ speed ที่ผมมองว่ามันยังมีความคลาสสิกอยู่ ก็คือในเรื่องของหนังของเจ้า Mizuno Neo ตัวนี้เนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็น Made in Japan แบบตัวนี้เนี่ยนะฮะ หนังจะยิ่งค่อนข้างเนี่ยนุ่ม Mizuno เขาทำมาได้แบบลงตัว อีกหนึ่งแบรนด์ที่ตีตลาดวงการฟุตบอลได้ดีพอสมควรเลยนั่นก็คือแบรนด์ของ Puma แล้วก็ตัวที่ผมยกมานี่คือเจ้า Puma Evo Power เจ้าตัว Evo Power เนี่ยทำออกมาได้น่าใส่พรีเซนเตอร์ก็ดูน่าสนใจมาโก้รอยส์ มาริโอบาโลเตลลี่ผมก็เลยยกให้คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าแห่งปีอันดับที่ 5 นี่คืออันดับที่ 4 ฮะ ผมยกให้เป็นเจ้า Adidas Predator Predator ยังไงก็คือ Predator ครับคุณผู้ชม มีความคลาสสิก มีความเป็นแบบฉบับของตัวเอง ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลง Predator เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะจากเจเนอเรชันแรกที่เป็นแบบลิ้นยาว ผมมองว่าเขาทำมาได้แบบลงตัวจริงๆ พร้อมกับสีสันที่ได้สวยนะ ได้สวยหลายสีเลยทีเดียวนะครับ ถ้า 10 สีผมว่า 8 สีเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้สำหรับ Predator เรื่องของเทคโนโลยีเขาก็ยังชัดเจนอยู่ที่มีเรื่องของแถบปั่นการจับสัมผัสบอล และนี่ก็คือเจ้า Adidas Predator อันดับที่ 4 ของรองเท้ายอดเยี่ยมประจำปีนี้ครับ เฮ้ย โอ้โหนะฮะ Nike Hyper Venom เป็นซีรีส์ที่ออกมาแทนเจ้า Nike Laser ถ้าจำกันได้ เจ้าตัวนี้เนี่ยใส่สบายพื้นรองเท้าตอบโจทย์มากๆ หรือว่าหน้าผ้าเนี่ยก็จะมีจุดเด่นเลย แล้วเวลาใส่ก็ใส่สบายด้วย สีครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยยังไม่มีสีไหนที่ไม่สวยเลยนะ Venom เนี่ยสีสันตอนนี้เนี่ยมันเป็นกระแสมันเป็นเทรนด์แฟชั่นที่มาแรงทำให้เจ้า Hyper Venom ตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆ แต่นี่คืออันดับที่ 3สำหรับ Hyper Venom โอ้โห มาแบบลอยมาเลยนะฮะ อันดับที่ 2 ผมยกให้เป็นเจ้า Adidas F50 Adizero สีสันของเจ้า F50 ปีนี้เนี่ยที่ออกมาเนี่ย โอ้โห สีสันฉูดฉาดจริงๆ Adidas เลือกเล่นสีสันกับ F50 ชมพูฟ้า สีนี้เป็นแบบ Champions League เป็นเขียวเงิน มีสีส้มเมสซี่ ส้มเหลืองนะฮะ ทุกอย่างองค์ประกอบของ Adidas F50 มันเยอะจริงๆ เป็นรองเท้าที่เบาที่สุดในโลกไปแล้วสำหรับ F50 ใส่สบายยิ่งขึ้น อย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบบหนัง แต่ว่าพอใส่เข้าไปมันก็มีความนิ่ม นุ่มนวลพอสมควรรวมกับสีสันที่ค่อนข้างที่จะสวยงามและใส่ง่าย บ้านเราก็เลยได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงเช่นเดียวกับเมืองนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 1 กันครับผม หายไปแล้วนะฮะ อันดับที่ 2 เดี๋ยวอันดับที่ 1 จะมาอยู่ในมือผม เดี๋ยวรอชม เป็นไงฮะ นี่ก็คืออันดับที่ 1 Nike Mercurial Vapor Superfly เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรการที่ทำแบบหุ้มข้อขึ้นมา อาจจะออกมาต่อจาก Magista นะครับ แต่ว่าความนิยมเป็น Superfly ที่ได้รับความนิยมมากกว่า ซึ่งไนกี้ก็ถือว่าใจถึงนะฮะที่กล้าที่จะออกแบบนี้มาด้วย แต่เขาก็ออกมา 2 แบบ 2 ตัว มีทั้งแบบ low แล้วก็แบบ high แล้วก็พื้นรองเท้าก็จะไม่เหมือนกันตัว Superfly ก็จะเป็นพื้นแบบคาร์บอน ซึ่งเป็นพื้นที่หลายๆคน want มากอยากได้มาก ถึงว่ามันจะมีราคาที่แพง แต่มันก็จะทำให้รองเท้าคุณเนี่ยดูมีราคามากยิ่งขึ้น ผมชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือเขาเลือกสีได้ค่อนข้างที่จะดี มาถึงสีที่อาจจะฮือฮาก็คือเจ้าโรนัลโด CR7 สีดำตัวนี้สวยจริงๆนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีที่เขาออกมาได้แบบสุดยอด นี่ก็เป็นรองเท้าแห่งปีของ Adrenaline คนติดมัน X ในช่วง Boot Room ที่ผมนำมาฝากกัน ก็เดี๋ยวผมจะเสก ทั้ง 5 รุ่นมาอยู่ตรงหน้าของผมเลย มี 6 รุ่นนะครับ แต่ว่าเป็น 5 อันดับนะครับสำหรับสิ้นปีนี้ก็ยังไงใครชอบไหนก็ซื้อเป็นของขวัญกันได้นะครับ วันนี้ช่วง Boot Room หมดเวลาแล้ว ผมลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ